คุณเคยได้ยินใครกระซิบข้างหูไหมครับว่า เพียงแค่ดื่มน้ำต้มใบหม่อนก็สามารถรักษาได้สารพัดโรค ตั้งแต่เบาหวาน ไขมันในเลือด ไปจนถึงโรคร้ายอย่างมะเร็ง หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดีย ก็มีการแชร์บทความที่ยืนยันอย่างมั่นอกมั่นใจ ว่าใบไม้ชนิดนี้มหัศจรรย์ถึงขั้นทดแทนยาแผนปัจจุบันได้เลยทีเดียว ยอดแชร์นับพัน ผู้คนนับล้านที่หลงเชื่อ และมีไม่น้อยที่แอบหยุดยาที่หมอสั่งเพื่อหันมาพึ่งพาวิธีพื้นบ้านนี้ด้วยความหวังว่าจะเจอปาฏิหาริย์แต่เพื่อนๆครับ ความจริงเบื้องหลังคำเล่าลือเหล่านั้นคืออะไรกันแน่ เรากำลังถือครองขุมทรัพย์สุขภาพที่ถูกลืม หรือเรากำลังพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในเกมเดิมพันด้วยชีวิตของตัวเอง วันนี้มานั่งลง จิบชา และค่อยๆแกะรอยความจริงเกี่ยวกับใบหม่อนไปทีละชั้นด้วยกัน โดยอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำที่สุด จากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการชั้นนำเพื่อดูว่าเจ้าใบไม้เล็กๆนี้ มีอิทธิฤทธิ์เหมือนคำร่ำลือจริงๆ หรือไม่ครับ ก่อนจะเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ ผมขอถามคำถามเล็กๆสักข้อครับ คุณเคยเห็นต้นหม่อนไหมสำหรับหลายๆคน ภาพต้นหม่อนมักผูกพันกับความทรงจำในวัยเด็ก กับตัวไม้ที่พลใย กับรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของลูกหม่อนสุกสีม่วงเข้มที่เปื้อนเต็มสองมือ แต่มีน้อยคนที่จะสังเกตว่า เจ้าใบสีเขียวสดนั่นแหละ คือพระเอกของเรื่องราวสุขภาพที่เรากำลังจะคุยกัน เพื่อให้ได้มุมมองที่เป็นกลางและถูกต้องที่สุด เราจะไม่อ้างอิงคำบอกเล่าปากต่อปากที่ไม่มีมูล แต่เราจะมาดูความเห็นจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ภาควิชา โภชนาการ และการกำหนดอาหาร คณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่น่าเชื่อถือที่สุดด้านอาหารในประเทศไทย ท่านได้ให้คำตอบที่น่าสนใจมาก ซึ่งมีทั้งการยืนยันคุณค่าอันยอดเยี่ยมของใบหม่อน แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนถึงกับดักความเข้าใจผิดที่เรามักจะพลาดกันได้ง่าย ๆ อย่างแรก เรามาพูดถึงสรรพคุณที่ได้รับการยกย่องมากที่สุด นั่นคือความสามารถในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีความจริงที่น่ายินดีคือข้อมูลนี้ถูกต้องครับ ในใบหม่อนมีกลุ่มสาระออกซิที่พิเศษมากๆ ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการสักหน่อย แต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือ DNJ DNG หรือ Deoxynojirimycin นี่คือสารธรรมชาติที่ล้ำค่ามากที่ใบหม่อนมีอยู่ ลองจินตนาการว่าเวลาเราทานข้าวขนมปัง หรือของหวานร่างกาย จะต้องใช้เอนไซม์เพื่อย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วดูดซึมเข้ากระแสเลือด เจ้าสาร DNJ DNH ในใบหม่อนจะทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์เงียบๆ มันจะไปชะลอการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ทำให้น้ำตาลจากอาหารค่อยๆเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆ แทนที่จะทะลักเข้ามาเหมือนน้ำป่า ซึ่งเป็นผลดีอย่างมากสำหรับคนที่กังวลเรื่องระดับน้ำตาล ยังไม่หมดนะครับ นอกจาก DNJ เดนเยแล้ว ใบหม่อนยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งเหล่าองครักษ์พวกนี้ก็มีส่วนช่วยในการรักษาเสถียรภาพของระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก แต่ว่า และนี่คือคำว่าแต่ตัวใหญ่ๆที่ผมอยากให้จดจำไว้ให้ขึ้นใจ คือปริมาณที่เหมาะสมว่าต้องใช้เท่าไหร่นั้น ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดสำหรับแต่ละบุคคล ดังนั้นการดื่มชาใบหม่อนเพื่อช่วยเสริมนั้นดีมาก แต่ถ้าใครบอกคุณว่าดื่มแค่ใบนี้แล้วทิ้งยาเบาหวานได้เลย นั่นคือคำแนะนำที่อันตรายและขาดความรับผิดชอบอย่างที่สุดครับ ต่อมาเรามาเปิดเผยความลับข้อที่ 2 เกี่ยวกับไขมันในเลือด และหัวใจกันบ้าง ใครๆก็คงกลัวสิ่งที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลเลวใช่ไหมครับ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆคือ การศึกษาในมนุษย์พบว่าใบหม่อนมีความสามารถในการช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลได้ จริงๆ กลไกของมันน่าสนใจมาก คือมันช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยลดเจ้าคอเลสเตอรอลเลวหรือ LDL เดแดลอซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือด ในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดีหรือ HDL HDL ซึ่งเป็นเพื่อนที่คอยทำความสะอาดหลอดเลือดให้เรา แถมชาใบหม่อนหรือสารสกัดจากมันยังช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันชนิดหนึ่งในเลือดได้อีกด้วย ฟังดูยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆต้องตั้งสตินะครับ แม้ผลการวิจัยจะดูดีมาก แต่ก็เหมือนกับเรื่องน้ำตาล คือเรายังไม่มีสูตรสำเร็จที่แน่นอนว่าต้องดื่มกี่ใบ ต้มนานแค่ไหนถึงจะแทนยาลดไขมันของหมอได้ มันดีกว่าการไม่ทำอะไรเลยและดีกว่าการดื่มน้ำอัดลมแน่นอน แต่มันยังไม่สามารถนับเป็นยาวิเศษที่มาแทนที่การแพทย์แผนปัจจุบันได้ 100% ครับ ตอนนี้เราจะก้าวมาสู่แง่มุมที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องการเสริมภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบ ในยุคที่เชื้อแบคทีเรียและไวรัสจ้องเล่นงานเราอยู่รอบด้าน ใครๆก็อยากมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง การศึกษาในห้องทดลองชี้ให้เห็นว่าสารสกัดจากใบหม่อนมีความสามารถในการกำจัดแบคทีเรียบางชนิดได้ ส่วนการศึกษาในสัตว์และการทดลองในมนุษย์บางส่วน ก็พบว่ามันช่วยเสริมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นนักรบที่คอยปกป้องร่างกายเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหม่อนมีความสามารถในการปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดสารก่อการอักเสบ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมักจะมีอาการเจ็บคอ เหงือกอักเสบ หรืออาการอักเสบเรื้อรังเล็กๆน้อยๆ การดื่มชาใบหม่อนเป็นประจำ อาจจะเป็นทางเลือกในการช่วยบรรเทาที่ดีมาก มันช่วยให้ร่างกายเราสงบลง ลดความร้อน ลดอาการบวมอักเสบ แต่ ผมขอย้ำอีกครั้งว่านี่คือการช่วยลดการอักเสบและเสริมภูมิคุ้มกัน ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะขนาดแรงที่คุณจะใช้แทนยาเมื่อมีการติดเชื้อรุนแรงเฉียบพลันนะครับ เรื่องถัดมานี่สิครับที่เป็นประเด็นถกเถียงกันมากที่สุด และเป็นจุดที่คนหลงเชื่อได้ง่ายที่สุด นั่นคือความสามารถในการป้องกันและรักษามะเร็ง ผมรู้ครับว่าพอได้ยินคำว่ามะเร็ง ใครๆก็กลัวและอยากหาที่พึ่ง และพอได้ข่าวว่าใบหม่อนมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานิน หลายคนก็รีบปักใจเชื่อว่าเป็นยาวิเศษรักษามะเร็ง ความจริงก็คือ ใช่ครับ ในใบหม่อนมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก และหน้าที่ของสารต้านอนุมูลอิสระคือทำลายอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เซลล์เสียหาย และนำไปสู่มะเร็ง ดังนั้นการบอกว่าใบหม่อนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งนั้นมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ทว่ามะเร็งเป็นโรคที่ซับซ้อนและเกิดจากสาเหตุ108,009 ไม่ใช่แค่อนุมูลอิสระอย่างเดียว ดังนั้นการยืนยันว่าดื่มชาใบหม่อนแล้วจะทำให้คุณปลอดจากมะเร็งแน่นอน หรือที่แย่กว่านั้นคือ เชื่อว่าคนที่เป็นมะเร็งอยู่ดื่มแล้วจะหายขาดอ เป็นความเข้าใจที่ผิดและไม่มีหลักฐานรองรับครับ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยการปฏิเสธการรักษามาตรฐาน เพื่อมาดื่มแค่น้ำต้มใบไม้ไม่ว่าใบไม้นั้นจะดีแค่ไหนก็ตาม อีกจุดหนึ่งที่ชาวออฟฟิศอย่างเราเราสนใจกันมาก คือเรื่องบำรุงสายตา มีข่าวลือว่าใบหม่อนมีวิตามินเอสูง ช่วยให้ตาใสปิ๊ง หายปวดตาจากการจ้องคอมพิวเตอร์นานๆ ความจริงเป็นอย่างไร ในใบหม่อนมีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนจริงครับ ซึ่งเป็นสารอาหารทองคำสำหรับดวงตา การได้รับสารเหล่านี้เพียงพอจะช่วยให้ตาเราทำงานได้ลื่นไหลและแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าคุณคิดว่าดื่มชาใบหม่อนแก้วเดียว แล้วดวงตาที่ล้าจนพร่ามัวจากการมองจอมาร่วม 10 ชั่วโมง จะผ่อนคลายและกลับมาสว่างใสเหมือนเพิ่งนวดตามา คุณจะต้องผิดหวังครับ มันช่วยบำรุงในระยะยาว ไม่ใช่ยาหยอดตาเทวดาหรือยาคลายกล้ามเนื้อตาแบบทันทีทันใด ดังนั้นอย่าคาดหวังสูงเกินไปจนผิดหวัง ให้มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโภชนาการที่ดีต่อดวงตาจะถูกต้องกว่าครับ สุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับสรรพคุณความงามที่สาวสาวปลื้มกันนัก นั่นคือการชะลอวัยและผิวสวย ในใบหม่อนมีแคมฟอรอลและโพลีฟีนอลต่างๆ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการโจมตีของกาลเวลาและมลภาวะ ตามทฤษฎีแล้วอะไรที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระย่อมดีต่อผิวพรรณทั้งนั้น แต่ถามว่าดื่มน้ำใบหม่อนแล้วผิวจะขาวออร่าริ้วรอยหายวับเหมือนเข้าสปาไหม คำตอบคือไม่แน่เสมอไปครับ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับวิธีการชง ปริมาณที่ดื่ม และการดูดซึมของแต่ละคน มันเทียบไม่ได้โดยตรงกับการทำหัตถการความงามหรือวิตามินซีเข้มข้นเฉพาะทาง ดังนั้นดื่มเพื่อความสดชื่น แก้ร้อนในช่วยดูแลจากภายในนั้นดีมาก แต่อย่าไปยกย่องจนเกินจริงว่าเป็นเครื่องสำอางดื่มได้ที่จะทำให้สวยปิ๊งในทันที ถ้าอย่างนั้น หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดแล้ว เราควรนำใบหม่อนมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรให้ถูกต้อง มีประสิทธิภาพและปลอดภัย นี่คือส่วนสำคัญที่สุดที่ผมอยากแชร์ครับ เพราะความรู้จะมีค่าก็ต่อเมื่อนำไปใช้จริงได้อย่างถูกต้อง แทนที่จะวิ่งตามข่าวลือสุดโต่ง เรามามองใบหม่อนในฐานะของขวัญจากธรรมชาติ เป็นอาหารเสริมราคาประหยัดที่มีประโยชน์มาก จริงๆกันดีกว่า หากคุณอยากเริ่มนิสัยการใช้ใบหม่อน วิธีที่ง่ายและแพร่หลายที่สุดคือการชงชา คุณสามารถซื้อชาใบหม่อนอบแห้งสำเร็จรูปจากยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ หรือถ้าที่บ้านปลูกต้นหม่อนก็ทำเองได้เลยครับ ให้เลือกใบที่ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป ล้างให้สะอาด หั่นฝอยแล้วตากในร่มหรือคั่วไฟอ่อนๆให้หอม แต่ละวันใช้แค่หยิบมือเดียวประมาณ 3-5 กรัม ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชาเขียวปกติ น้ำชาใบหม่อนจะมีสีเหลืองอ่อนสวย รสหวานติดปลายลิ้น กลิ่นหอมอ่อนๆ ดื่มง่ายมากครับ เวลาดื่มที่ดีที่สุดคือหลังอาหารดอ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น จำเรื่องสาร D N J เดนเยที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นได้ไหมครับ เพราะสารนี้ช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลจากอาหาร ดังนั้นการดื่มชาใบหม่อนระหว่างหรือหลังมื้ออาหารทันที จะช่วยให้มันออกฤทธิ์คุมน้ำตาลและลดการสะสมไขมันได้ดีที่สุด นี่คือเคล็ดลับเล็กๆที่แพงมาก และไม่ใช่ทุกคนจะรู้นะครับ แทนที่จะตบท้ายมื้อเที่ยงด้วยชานมไข่มุก หรือน้ำอัดลมหวานเจี๊ยะ ลองเปลี่ยนเป็นชาใบหม่อนอุ่นๆสักแก้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ส่งผลลัพธ์มหาศาลต่อสุขภาพของคุณในระยะยาวเลยครับ อย่างไรก็ตามผมต้องมีข้อควรระวัง หรือจะเรียกว่าคำเตือนด้วยความหวังดีก็ได้ แม้ใบหม่อนจะค่อนข้างปลอดภัย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะดื่มได้แบบไม่ยั้ง คนที่มีพื้นฐานร่างกายน้ำตาลต่ำง่าย คนที่ท้องเย็นง่าย ท้องเสียบ่อย ควรระวังครับ เพราะใบหม่อนมีฤทธิ์เย็น และมีผลลดน้ำตาล ถ้าคุณกำลังหิวหรือน้ำตาลต่ำอยู่แล้วดื่มเข้าไป อาจจะทำให้หน้ามืดเวียนหัวได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ทานยาเบาหวานอยู่ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนจะดื่มเป็นประจำนะครับ เพราะการรวมพลังกันระหว่างยากับชา อาจทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณร่วงลงต่ำเกินไป จนเกิดอันตรายได้ จำไว้นะครับ สมุนไพรมีไว้เพื่อเสริมเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ตัวตายตัวแทนของการแพทย์แผนปัจจุบัน อีกวิธีใช้ที่น่าสนใจและคนเฒ่าคนแก่ทำกันมานาน คือใช้ใบหม่อนอ่อนมาทำแกงจืด แกงจืดใบหม่อนใส่กุ้งหรือหมูสับ เป็นเมนูคลายร้อนที่ยอดเยี่ยมมาก นอกจากอร่อย หวาน เย็นชื่นใจแล้ว ยังช่วยให้คนในบ้านหลับสบายขึ้นด้วย ในทางแพทย์แผนจีน ใบหม่อนมีฤทธิ์ช่วยสงบประสาทอ่อนๆ ช่วยให้ผ่อนคลาย ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ กระสับกระส่าย ลองซดแกงจืดใบหม่อน หรือจิบชาอุ่นๆ สักแก้วก่อนนอน สัก 1-2 ชั่วโมง คุณจะพบว่าการนอนหลับมันง่ายและลึกขึ้นครับ ชีวิตสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความเครียดและอาหารปนเปื้อนทำให้เราโหยหาคุณค่าจากธรรมชาติ ใบหม่อนคือหนึ่งในคุณค่าเหล่านั้น มันไม่ใช่ยาวิเศษรักษามะเร็ง ไม่ใช่เวทมนต์ที่จะทำให้คุณเป็นอมตะหรือสวยเป็นนางฟ้าได้ในพริบตา แต่มันคือเพื่อนที่จริงใจ เรียบง่าย และพึ่งพาได้ มันช่วยประคองระดับน้ำตาล ช่วยเคลียร์ไขมัน เสริมเกราะป้องกัน และดูแลร่างกายจากสารพิษ พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ อยู่ที่นิสัยการกินที่พอดีและต่อเนื่อง ผมหวังว่าจากการพูดคุยกันในวันนี้ เพื่อนๆจะได้มุมมองที่ลึกซึ้งและเป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับใบหม่อนมากขึ้น เราไม่ได้ปฏิเสธสรรพคุณของมัน แต่เราก็ไม่ยกย่องมันจนงมงาย ความรู้ที่ถูกต้องคือยาขนานเอกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพเราครับ แทนที่จะตื่นตระหนกไปกับป่าข้อมูลข่าวสารที่จริงบ้างเท็จบ้างในโลกออนไลน์ ขอให้พกวิจารณญาณไว้ เลือกรับข้อมูล และเข้าใจสิ่งที่ร่างกายตัวเองต้องการ อย่าให้คำโฆษณาชวนเชื่อหลอกเอาได้ และก็อย่ามองข้ามของดีจากธรรมชาติที่อาจจะอยู่แค่หลังบ้านเราเอง ก่อนจบวิดีโอนี้ผมมีคำท้าเล็กๆให้เพื่อนๆลองทำดูครับ ใน 7 วันข้างหน้าลองเปลี่ยนเครื่องดื่มรสหวานที่คุณดื่มประจำวันละ 1 แก้ว มาเป็นชาใบหม่อนไม่ใส่น้ำตาลดูครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนจากกาแฟตอนเช้าหรือชานมตอนบ่าย ลองฟังเสียงร่างกายตัวเองดูว่าการนอนหลับดีขึ้นไหม ความรู้สึกอืดท้องหลังกินข้าวลดลงหรือเปล่า และจิตใจเบาสบายขึ้นไหม ผมเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกแม้เพียงเล็กน้อยก็จะทำให้คุณประหลาดใจได้ครับ ถ้าคุณเห็นว่าข้อมูลในวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดไลค์และแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก โดยเฉพาะคนที่กำลังใส่ใจเรื่องระดับน้ำตาลและไขมัน ไม่แน่ว่าแค่หนึ่งแชร์ของคุณอาจช่วยให้ใครสักคนหลุดพ้นจากความเข้าใจผิดที่อันตราย และค้นพบวิธีดูแลสุขภาพที่ถูกต้องก็ได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางค้นหาความลับน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพและโภชนาการด้วยกันในวิดีโอหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟังเรื่องราวที่ผมนำมาฝาก ขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และมีสติในการเลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกายเสมอ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ